I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ UA กันนะครับผม UA ใน patch นี้ถูก nerf ลงไปนะครับผมเนื่องจาก patch ก่อนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ damage ฉับไวเกินไปแบบเดินเดินอยู่ตายเดินเดินอยู่ตายแบบตายทีเผลอนะครับผมเขาก็เลย nerf นะครับผมสำหรับพาสไม่ใช่ดิเวลาที่เราเก็บ stack เต็มเนี่ยเราจะไม่สามารถปล่อยได้ทันทีเลย เราต้องรอ cooldown ประมาณ 0.5 วิก็เกือบเกือบ1วินะครับผม ซึ่งมันมีผลมาก ๆ เลยนะ เราจะไม่สามารถใช้ skill 2 แบบ 2 ชุดได้แบบลาก2ชึบชึบตายชึบชึบตายอะไรเงี้ยแบบ คือมันก็ดีนะครับผมเวลาที่เราเดินเดินแบบหลุด position มาแบบโดนยูเอะสองชึบตาย มันก็จะไม่มีแบบนั้นแล้วนะครับผม มันก็จะโดนแบบทีแรกนะครับแล้วเราก็จะรู้ตัวอุ้ยมันจะมาอีกทีนึงนะ เราก็จะระวังนะครับ มันก็จะไม่ตายแบบเฉียบพลันน่ะ คือมันจะไม่ชึบชึบตายนะครับผม แล้วก็นะครับผมมันก็จะมีเหมือนแจ้งเตือนระยะของ skill ด้วยนะครับผมเวลาที่เรา stack เต็มเนี่ยคือเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแจ้งเตือนแบบไหน เพราะว่าผมยังไม่ได้เจอ UA แบบอยู่ทีมฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ มีแต่ว่าผมเล่นเองนะครับผม โอเคสำหรับการปรับ UA เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเท่าที่ผมเล่น UA มา หลายเกมแล้วเนี่ย ผมคิดว่า มันไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะครับผม เพราะว่า เราก็ยังเป็นตัวที่แรงอยู่ดี UA ก็ยังเป็นตัวที่แรงแล้วก็น่ารำคาญอยู่ดีนะครับผม แต่ว่ามันแค่จะไม่แบบมีตายทีเผลอแค่นั้นนะครับ แต่ว่า damage ยังหวังผลได้อยู่ดี ถ้ามีคนจับให้มีคน stun ให้ก็ตายอยู่ดีนะครับผม คือ patch นี้ตัวมันก็ยังคงเป็นตัวที่เก่งเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นตัวที่น่ารำคาญเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าเกิดใครไม่ชอบจริงๆก็แบนได้ หรือว่าจะปล่อยให้หลุดแบนก็ได้นะครับ แต่ปล่อยหลุดแบนมาเนี่ยคือ UA มันก็มีตัวที่แก้เยอะนะ อย่างเช่นนาคอสใน patch นี้ หรือว่าจะเป็นตัวเข้าเร็วๆ อย่างพวกลิงอะไรพวกนี้คือ UA มันก็ไม่ชอบนะครับ มันไม่ชอบตัวที่เข้าถึงตัวเร็วๆนะครับ เพราะฉะนั้น patch นี้ผมคิดว่า จริงๆก็ไม่ต้องแบนก็ได้แบนตัวอื่นก็ได้โรลิออนนี่คือเก่งกว่าเลยนะครับ <laughs> ใน mage นะครับแบนโรลิออนดีกว่าถ้าเกิดจะแบนยูเอะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับยูเอะใน patch นี้โอเคแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยผมขออะไรหน่อยได้ไหมครับฝากกดไลค์ผมหน่อยนะครับขอคลิปนี้สัก300ไลค์ก็ยังดีนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ยูเอะนะครับผมก็จะมาสอนเล่นยูเอะใน patch นี้นะครับสำหรับยูเอะใน patch นี้ก็มีการ nerf มานะครับผมก็ไม่ได้แบบว่า skill เร็วเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมก็จะมี delay ประมาณ 0.5 วินะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีผลมากหรือน้อยนะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่า ก็จะฆ่าเร็วไม่ได้นะครับผมก็ต้องค่อยๆ skill เนี่ยดูดิเห็นปะมันต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับผมต้องรอประมาณ 0.5 นะแล้วถึงแบบจะสาด skill ได้1รอบนะครับสำหรับ ถ้าเราเก็บ stack เต็มนะครับ skill อัปเกรดนั่นแหละนะครับผมโอเคช็อตนี้เราก็เดินลงไปแจม ลิปโป้สักนิดหนึ่งนะครับผมก็ไปตอดเลือดให้ offlane เรานะครับผมโอเคแล้วก็เดินกลับนะจริงๆผมอยากจะเคลียร์ wave นะครับผมแต่ว่าโอเมนมันยืนพิมพ์นะครับผม ก็เลยเราก็ไม่ได้ตังไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่อยากจะตัด creep เพื่อนนะครับ โอเค ก็กลับมาเคลียร์การของเราก่อนนะครับอุ้ยป่าเราโดนนะครับผมยุ่งแล้วไงทุกคนคือเลสไปแล้วนะครับงานเข้าเดี๋ยวอย่างเงี้ย ทำไงอ่ะผมจะล้าตัวเล็กได้ไหมแต่เขาเห็นผมนะ อย่างน้อยผมก็เอาตัวเล็กให้เพื่อนคืน โอเคสวย ช้างยังไงอ้าวช้าง slow ได้อย่างงี้ผมก็เอาเดี๋ยแล้วก็ชึบเรียบยัง ฟิกเด ปักเรียบร้อย right click เก็บไปนะครับผม damage ยังคงหวังผลได้เหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่า skill อาจจะไม่ต่อเนื่องเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมอาจจะไม่มีช็อตแบบยูเอะชึบชึบตายนะครับแบบไม่มีช็อตตายทีเผลอนะครับผมแต่ก็ยังเป็นตัวที่รำคาญอยู่ดีเอ้ยอะไรผลักออกเลยนะครับผมเพื่อจะไม่ให้เขาลำเรานะแล้วก็เอาไปอีกหนึ่งชุด <laughs> เต็มๆมาไปครึ่งหลอดนะครับผมสวยนะคือเขาได้เลือดเราไปนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าเราได้เลือดเขามาครึ่งหลอดเลยนะครับผม เราก็ต้องระวังนะช็อตนี้เรายังเดินไหนไม่ได้นะเพราะว่า ช้างอยู่บนนะครับไม่มีคนเคลียร์ป่าให้เรานะครับผมถ้าเป็นในกรณีแบบนี้นะครับผมเรายืนรับ wave กลางก่อนแล้วก็ค่อยเดินก็ได้นะครับแต่อย่างช็อตนี้เราไปบนไม่ทันอยู่แล้วนะครับผมเราก็รับ wave กลางนะครับผมเพราะว่าป้อมบนเนี่ยยังไงก็ไม่แตกเพราะว่ามันยังไม่4นาทีนะครับผมเราก็เคลียร์ wave กลางก่อนแล้วก็ค่อยเดินก็ได้ช็อตนี้เราก็ต้อง ดักนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราจะเดินไปเลยเนี่ยเขาก็อาจจะดักเราอยู่นะครับผมพุ่มหน้านี้นะครับผมก็ไม่ชัวร์ กาลีอาจจะอยู่นะครับผมแต่ผมคิดว่าไม่น่าอยู่ผมรีบไปกัน creep ดีกว่านะครับผม ไล่สกัดไปนะครับ โอ้โหเทลยิง เอาเยอะจังอะเพื่อน ผมก็งก skill นะครับผมช็อตเมื่อกี้นี้คือจะ ulti หรือว่าจะ skill 2ทีดีนะครับผมก็จะเบอร์หน่อยนะครับถ้าเกิด2ไปนี่ผมก็น่าจะได้สวนเขาเจ็บอยู่นะครับผม แต่พอคิดว่าจะสวนคือ skill หมดก่อนนะครับ โอ้โหยิงไล่ที่มาอย่างนี้ผมน่าจะต้องกลับบ้านก่อนนะครับผม เคลียร์ creep ของเราก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำอะไรนะครับก็ เอา1,600มันเป็นยังไงเอาเหรอมาดิ ได้นะคืออีก2วินะเพื่อน อีก2วินะกาลี โอเคก็ถือว่าสงบศึกใช่ปะอุ้ยนาคอสมาโอ้โหใจเย็นดิเพื่อน love มาเปล่าโอเคไม่มา อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โดนนะโดนนะนาคอส ก็ได้เจ็บอะคือเขาพยายามจะล้วงผมอยู่นะครับผม รายงานได้นะแบบนี้สมองไม่มีอะอุ้ย มันมีอะไรกันวะทุกคนผมไม่ได้อ่านเลยนะโฟกัสแต่เกมนะครับผม ช้างตายไปด้วยนะครับผม รายงานป่าขยะอุ้ย <laughs> ด่าว่าเฉยเลยว่ะไอ้ลิงมันทำอะไรผิดวะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าลิงมันทำอะไรผิดนะครับผม นาคอสทุกคน ชึบ ชึบเรียบร้อยอุ้ยโอเค ถอยก่อนนะครับผม โอเค ได้ปะข้างบนเรามาช่วยแล้วเพื่อนโอ้โหไม่รอดว่ะ โอ้ยกาลีก็น่ารำคาญจัดเลยว่ะทุกคนคือกาลีมันก็เป็นตัวที่ หลีกเลี่ยงยูเอะได้ดีเหมือนกันนะเพราะว่า skill เขาไกลไง มันก็แบบอยู่นอกระยะของยูเอะ แวนกำลังจะมานะครับผมพี่ช้างตีไม่รอแวนเลยทุกคน ชึบ ไปดิเจ็บดิเจ็บดิแวนตันได้แล้วยังไงต่อโอเคเขารอดนะครับเราตีป้อมแบบฟินเราตีป้อมแบบฟินฟินไปเลยธนูมานะครับผมช็อตนี้แอบก่อนนะครับแอบก่อนแล้วก็รอ skill ทีเผลอนะครับผมเรียบร้อย ยังไงช็อตนี้ผลักออกช่วยแวนไปหนึ่งทีโอ้โหโคตรจะ save เพื่อนโคตรจะ save เพื่อนช็อตนี้มีดบินนคราชเรียบร้อยโดน double kill โคตรเท่ ยังไงพี่นาคอสช้างลากมานะครับผมช้างลากมาแล้วผมโอ้ skill ยากแต่ก็โดนอยู่แต่ก็เจ็บก็ต้องถอยกันไปนะครับผม damage ก็ยังคงแรงแต่ตัวนี้ยิงอีกแล้วนะครับผมก็หลบๆหน่อยนิดนึงนะครับผม โอเค ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่โอเมนนี่คือเนียนจัด เนียนแบบจริงๆนะครับผมไม่รู้ใช้ครีมอะไรนะครับผมเนียนเกินโอ้โหเอาไป2ป้อมแล้วนะครับผมเราไปช่วยแล้วเพื่อน มาแล้วพี่โอเมนเรามาแล้วเป็นไงแต่ไม่ได้ลาดด้วยนะครับผมไม่รู้จะโดนด่าหรือเปล่านะถ้าเกิดลาดโอเมนมันยิ่งแบบ aggressive อยู่นะครับผม <laughs> เกรี้ยวกราดแบบสุดๆอะโอเมนอะ <laughs> เอาโอ้โหไม่แรงเลยอะ skill ไม่โดนนะครับ โอ้ยใจเย็นเพื่อนอย่าจ่อดิอย่าจ่อกันดิโอ้โหแต่อย่างนี้แรงนะ แรงนะวัยรุ่นโอ้ข้างบนโอ้โหทำไมมันมี action กันตลอดวะทุกคน คือบวกกันทุกเลน <laughs> ชึบแล้วก็ชึบเรียบร้อยไป2ชึบค่อยๆตายอย่างช้าๆนะครับผมจะไม่แบบฉึบๆเหมือนแมตช์ก่อนแล้วนะครับผม <laughs> พี่กาเลียงโดนอีกปะอุ้ยแต่พี่เทลมา อ่ะเอาไปแบ่งปันแบ่งปัน damage แบ่งปัน damage พี่โอเมนจับได้นะครับผมเรามาแล้วพี่ อุ้ยโหไม่กล้าเข้าไปว่ะทุกคน โอเคโอเค แค่นี้พอนะเพื่อนเพื่อนลึกเกินนะอย่าด่าเราแล้วกันถ้าเกิดเราไม่ช่วยอ่ะ มันลึกเกินอะดิวัยรุ่น ชึบแล้วก็ชึบไม่โดนสัก skill เลยโคตรแม่น แม่นเกินไปมุ้ยเลียวตะ <laughs> สกัดเข้ามานะครับผมรอฆ่าน้องคนนี้ยังไงล่ะ <laughs> ไม่ตาย โอ้ใจเย็นพี่กัดพี่ลิงเอายังไงพี่ลิงเอาหรือเปล่า นาคอสล่อแวนไปแล้วครับผมโอ้โหลิปโป้เนียนล่างด้วย เอาเหมือนกันเหรอเราอะใช้ครีมเดียวกับโอเมนเหรอใช้ครีมเดียวกับโอเมนเหรอแต่นายไม่เนียนพอดีเราเห็นนะดิ แนะนำนะติดต่อโอเมนถามเลยว่าซื้อร้านไหน <laughs> เผื่อพี่โอเมนจะจับได้นะ โอเคลิปโป้เขาไม่อยู่แล้วนะครับผม ผมก็เดินเดินตามมาก็ได้เผื่อเจอนะเผื่อได้จับแล้วก็แบบชึบๆไปนะครับ เต็มเลยทุกคนตรงกลางเฮ้ยตายนะกาลีอ่ะ เอ้ามาขนาดนี้ก็ต้องนอนแล้วล่ะ ง่วงนอนก็ไม่บอก <laughs> ยังไงพี่กัด ชึบ แล้วก็ ชึบเอาไป 40% นะครับผมช็อตนี้ damage ยังคงหวังผลได้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น skill 1 skill 2 ulti นะครับ แรงทุก skill เหมือนเดิมนะครับผมยูเอในแบบนี้ผมคิดว่าก็ยังเป็นตัวที่เก่งเหมือนเดิมนะครับดูจังหวะจ่าย damage โอ้โห มาเดยืนแบบไกลๆแล้วก็ผลักเพื่อนออกไปผลักศัตรูช็อตนี้ชึบ1ชึบ2ชึบ3ยังนะครับผมเดี๋ยวเพิ่งตื่นเต้นกันไป ตามครับ ชึบยังไม่โดนตอนนี้ก็ต้อง flick ดิชึบชึบเรียบร้อยโดนไปนะ เอาไปคนละชึบชึบล่วง <laughs> แรงจัดจัด ป่าเอา carry ดีโอเคโค้ชเราเริ่มปฏิบัติงานอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่หยุดพิมพ์ไปพักใหญ่นะครับโค้ชเริ่มไม่พอใจ ล็อกหัวเขาว่างั้นนะครับผม โอเค กาลียิงอีกแล้วนะครับผมอะไรเนี่ยเพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็บอกว่าไม่เอาไงก็บอกว่าอุ๊ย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 เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนทุกคน ขออีกหนึ่งทีดิ เฮ้ยไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละ เจอกันเจอกันเพื่อนเจอกัน ถอยก่อนนะเพื่อนเราไม่มีเรื่องเล่นนะเราโดนนาคอสปื้ด2ทีล่วงนะ ฮันเนี่ย ทำไรพี่กัด ขอบคุณ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับที่ตี buff ฟ้าให้ผม นะครับผม คีปนกำลังดันมาทุกคนเราต้องกัน wave ก่อนนะจังหวะเนี้ย นาคอสอยู่ไหมไม่รู้ผมเช็คก่อนโอเคไม่เจอนะครับผมเราก็ต้องรอบคอบนะครับผมจะทำอะไรนะ นาคอสมันสามารถฆ่าเราได้ง่ายๆเลยนะครับผม พี่แวน และข้างล่างผมเดินข้างล่างดีกว่า เพื่อนเรามาแล้วเพื่อนแต่ว่าผมน่าจะไปไม่ทันนะครับป้อมน่าจะแตกนะครับผม ชึบอย่าเข้าใกล้พี่เขานะ เดี๋ยวพี่เขาฆ่าเอานะครับผม UA เนี่ยคือเราแค่เล่นระยะ skill ของเราอ่ะพอเลยนะครับผม คือแบบก็แทบจะไม่ตายแล้วนะ มาดิมาดิเจ็บนะนาคอส ตายไปแล้วนะครับผมนาคอสนะตามพี่โป้ไป พี่โป้เรามาแล้วพี่เรามาแล้ว skill ร่นระยะแล้วก็ชึบไปหนึ่งแล้วก็เอ้าทำไมกด skill ไม่ออกโอ้โหเสียดายมาก โอ้โหรอดเหรอ โอ้โหผมกด skill ไม่ออกอะดิ วัยรุ่นเอ้าไอตัวนี้อยากลองของไอตัวนี้อยากลองของ เอ้ามาดิ โอ้โห <laughs> สองชืบล่วงนะครับผม โคตรจะแรง เอาหรือเปล่ากาลี อยากกันป้อมนี้มากๆนะครับผมจากกันป้อมนี้มากๆก็ต้องเอาชีวิตพี่มาแลกนะพี่กาลีเอาป้อมได้ป่ะเพื่อน รีบไปเพื่อนพี่ช้าง อุ้ยนามานามาดินาคอสมาเราก็ต้องถอยมาดิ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 ก็เข้ามาได้นะเข้ามาได้นะนาคอส ถอยยาวครับผม มันเปิดหวานไปได้หมดทุกคน ชึบไปหนึ่ง ไปเอาบูก่อนละกันช็อตนี้ พี่ลิงไม่ใช้บูแล้วก็ขอเลยละกันนะพี่ลิง ชึบชึบเรียบร้อย โอ้โหตอนนี้ผมฆ่าไป12ตัวเลยเหรอวะเนี่ย คือแบบเล่นเพลินๆ score kill แบบไหลๆนะครับผม 12-0 สกอร์อย่างเข้ม เฮ้ยจับได้ก็ ชึบ ปาดเข้าไป <laughs> ถึงเนื้อถึงตัวกันเลยทีเดียวเชียวชึบอีกหนึ่งทีล่วง ยังไงพี่โป้ช็อตนี้ไม่น่ารอดพี่กาลีเอาด้วยหรือเปล่าโอเค skill หมดนะพี่ไม่งั้นพี่โดนอีกบอกเลย กลับไปรับ wave กลางก่อนนะครับผม เงินมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เล่น mage ก็ต้องฟาร์มเหมือนกันนะครับผม <laughs> แต่ผมก็ฟาร์มคนไปเยอะแล้วนะเกมนี้ก็ได้ตังค์จากการฟาร์มคนเยอะมาก เพื่อนบวกกันไม่รอผมแล้วว่าทุกคนแต่ว่าได้ป้อมมานะแต่เพื่อนก็น่าจะโอ้โหสกัดเข้าช็อตนี้เข้าไปป่าสาม กระเด็นหมดผมบอกเลย แล้วยังไงแล้วผมมาแล้วดิ พี่เทล เจ็บนะ เจ็บกันละนาวโอ้โหนาคอสใจเย็นเพื่อนขอร้องอย่าทำกันเลย นาคอสตามเหรอโอ้โหมันตามจริงมันตามจริงผมก็สู้เดผมก็สู้คนนะครับผมอุ้ยพี่โป้มาพี่โป้มาถอยก่อนถอยก่อนถ้าเกิดเราตายช็อตนี้ก็โดน800-900เลยนะครับผม ไปวิ่งตาม <laughs> วิ่งตามมาโดนมีด <laughs> เคลียร์บนก่อนทุกคน wave บนโคตรเยอะดูดิ ดูดิ รวยเขาบอกเลย เราได้มา1 black แล้วนะวะทุกคน ก็นิดหน่อยนะครับผม อีก2ทางนะครับ ผมรู้สึกว่าเกมมันเหมือนมันจะยื้อยังไงไม่รู้นะ หรือว่า ก็อาจจะไม่ยื้อก็ได้ ถ้าเกิดยื้อมาเนี่ยผมคิดว่า เราน่าจะเสียเปรียบนะครับ เพราะว่า carry เราเป็นแวนนะครับ carry เขาเป็นเทลเนี่ยคือเขาเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าผมก็มีก็เทลมันก็ยังแพ้ผมนะ เพราะว่าถ้าเกิดเทลมันยืนยิงเนี่ยมันก็จะโดน damage จาก skill ผมนะครับผม มันก็จะยืนยิงยากหน่อยนะครับ เราก็พยายามโฟกัสเทลไว้นะครับ ไม่ให้เทลเขาแบบว่าได้ยิงแบบฟรีๆนะครับผม เพื่อนบอกอีกแล้วว่าทุกคน เรากำลังมาเด็แต่ไม่รู้จะมาทันหรือเปล่า โอเค เพื่อนฆ่าได้วะ เราก็เป็นห่วงเป็นใยเพื่อนเกินไป <laughs> เอาไงพี่แวน พี่แวนก็หน้าเกิน แล้วพี่ก็ไม่รอดอ่ะดิ พี่ยืนหน้า แล้วพี่นาคอสก็เข้ามาด้วยดิ อ๋อโหพี่เป็น carry พี่ยืนเป็น fighter ไปเลย <laughs> ตำแหน่งยืนพี่โคตรผิดพลาดเลย พี่ ไปกดเล่น fighter ไหม พี่นาคอสยังไงวะเนี่ย จอแจ๊กกับผมไม่เลิกเหรอ ก็จับไปดิครับ แล้วก็ชึบไปเลยหาย อุ้ยยิงมาอีกแล้วนะครับผม บังไว้พี่ช้าง เอาเปล่าเอาเปล่ามีใครเอาอันนี้มั่งโอเคริปโป้เอาเหรอ เอาอีกไหมยังมีอีกนะ เอาให้เอาให้เอาอีกเปล่าพอยัง อ้าวยังไม่พอ ยังไม่พอยังไม่พอก็เอาถึงตายแล้วกันยังไม่พอโดนไปขนาดนั้นยังไม่พออีกเหรอ คือ skill ค่อนข้างที่จะ cooldown เร็วมากเลยนะเพราะว่าเรามี buff ฟ้านะครับแล้วผมก็ เล่นเป็น boost ลด cooldown ด้วยนะใน patch นี้ผมจะไม่เล่น boost เจาะเกราะแล้วนะครับผมจะเล่นเป็น boost ลด cooldown แทนนะครับแบบเน้น skill บ่อยๆ poke เรื่อยๆเน้น skill แบบ poke ให้เขาเจ็บอะไรประมาณนั้นให้เขาแบบเล่น fight ยากๆนะครับผม เพื่อนก็ช่วยเพื่อนตีไปนะครับผมสำหรับ Dark ตัวนี้นะ ก็น่าจะได้นะครับผมถ้าเกิดไม่ได้นี่ก็เกินไปนะครับอยู่กัน5คนริปเปอร์เขาตายไม่มีคนเดินมานะครับผม ผมอยากได้บูตัวนี้จังเลยแต่ก็ให้ลิงดีกว่านะครับผม ลิงก็ได้ลิงก็จำเป็นกับบูเหมือนกันนะครับ โอเคเคลียร์ creep ไหมเพื่อน ไม่ตี creep เลยเหรอเพื่อน อ๋อหอ เพื่อนไม่ตีเดี๋ยวแต่เพื่อนบวกอะดิทุกคนแล้วเพื่อนก็ตายดิเพื่อนทำอะไรเนี่ย ได้ปะได้ปะนะได้ปะนะขออีสะบัดเข้าไปไม่ตายด้วย นะครับแต่ลิปโป้มาเด ขอแจก damage หน่อยเอ้าพอใจ อ่ะมาอีกมาอีกยังมาอีกยังมาอีกยังไม่พอใจนะครับโอ้โห Dark ตัวนี้ก็น่าจะไม่รอดนะครับผม ผมคิดว่าไม่น่ารอดอ่ะเจอเทลยิงแป๊บเดียวกาลีโอ้โหกาลีสาด้วย สบาย ทำอะไรไม่ได้ว่ะทุกคน ช้างก็ไม่อยู่นะครับผม ไปชิบๆไป ชิบๆไป เฮ้ยเข้าไปจับแล้วว่ะทุกคนนาคอสเข้าผมถีบออกนะครับผมพักไม่ได้ถีบ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆจ่าย skill โฟกัสตัว carry เขา carry เขาเอา carry เขาเจ็บก็พอเรียบร้อย carry เขาเล่นไม่ได้นะครับนี่นะครับผมวิธีการโฟกัส fight นะครับผมอย่างนี้เขาก็จะไม่มี damage แนวหลังเขาจะเหลือแต่กาลีแต่ว่ากาลี ulti ไปแล้วนะครับกาลี ulti ไปแล้วแล้วไม่ได้ใช้อะไรต่อด้วยจังหวะนี้ยังไงนาคอสเข้ามา เราตีแล้วเราฉึบแล้วเราฉึบเรียบเจ็บเจ็บไป ไอตัวนี้ยังไงไอตัวนี้ยังไง ผม flick ตามเดเอาสุดเลยเด เอาสุดเลยเดเน้นสุดไม่เน้นทรงไปแล้วช็อตนี้แต่ไม่น่าตายถ้าเกิดเขาต่อยมาถ้าเกิดเขาช้าต่อยผมมีตัวแข็งนะ มาเพื่อนมาเพื่อนนี่แน่ นี่แน่มาดิ <laughs> เจ็บดิพี่ลิงมาพี่ลิงมาทุบพี่ลิงมาทุบโพเรียบร้อยก็คืออาจจะเอา quad kill หน่อยแต่แบบ ไม่ได้นะครับผม โอเคก็น่าจะ GG นะครับผมเกมนี้นะก็เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะมั่วๆหน่อยนะฮะ damage ที่ทำไปทั้งหมด 40% เลยนะครับผมโคตรเยอะ damage 40% นะก็คือมันยังคงเป็นตัวที่แรงเหมือนเดิม damage น่าเกลียดเหมือนเดิมแต่ก็จะไม่มีช็อตแบบตายทีเผลอเหมือนเมื่อก่อนนะครับที่แบบว่าเดินหลุดตำแหน่งมาโดนยูเอลาก skill 2ทีชึบชึบตายตัวขาดอะไรประมาณนั้นน่ะมันก็คือจะไม่มีนะมันก็จะแบบจะตั้งตัวได้นะครับผมเวลาโดน skill แรกไปก็เริ่มจะหลบแล้วนะครับผมมันก็จะแบบ ไม่ได้มีตายทีเผลอนะครับแต่ว่า damage ยังคงหวังผลได้เหมือนเดิม skill ยังคงแรงเหมือนเดิมนะครับผมก็แค่แบบ ทำให้เขาเจ็บก็พอแล้วอย่างที่ผมทำในหลายๆ fight นะที่แบบตัว damage เขาเจ็บเขาก็ต้องออกจาก fight แล้วนะครับเขาก็เล่น fight ต่อไม่ได้ส่วนไอ้พวกแนวหน้าที่เข้ามานี่ก็คือแบบไม่มี damage แถวหลังแต่ว่าเรายังมี damage แถวหลังอยู่นะครับผมซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบอยู่ดีนะครับผมถ้าเกิดเราเล่นดีๆจ่าย skill ดีๆยูเอะก็ยังคงเป็นตัวที่เก่งเหมือนเดิมนะครับใน patch นี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ